มีนิทานนมนานกาเลปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี
เฮ้ยเลิ่กลั่กอย่างเฟี้ยวว่ะ เปิดแอร์ทั้งวันน่ะ ไม่กลัวค่าไฟแพงเลย
จะไปกลัวอะไร เปิดแอร์ ยี่สิบห้า องศาประหยัดไฟ ใครก็รู้ปะวะ
ประหยัดแน่นะ ค่าไฟเกือบหมื่น
อะ มั่วแล้ว มันเถิงว่าแล้วทำไมแม่ด่าเรื่องเปิดแอร์ตลอดเลย โอ้ยแล้วกู
จุดจบไผ่ความมั่น มาเดี๋ยวฉันจะสอนวิธีคำนวณและการใช้แอร์อย่างมีประสิทธิภาพ ที่ฉันรู้เพราะฉันไปดูข้อมูลจากกฟผมา เขาเป็นคนส่งเสริมให้คนไทยใช้ไฟอย่างฉลาด
ใช้แอร์แบบประหยัดพลังงานง่ายๆ แค่ตั้งอุณหภูมิที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา แล้วใช้พัดลมช่วย เย็นขึ้นแถมแอร์ไม่ต้องทำงานหนัก แล้วก็อย่าลืมล้างแผ่นกรองอากาศทุกๆ หนึ่งถึงสาม เดือน ป้องกันฝุ่นเกาะแล้วแถมช่วยประหยัดพลังงานได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และที่สำคัญไม่ควรเปิดปิดแอร์บ่อย เพราะคอมเพรสเซอร์จะกินไฟสูงในช่วงเริ่มต้นทำให้เปลืองพลังงานเกินจำเป็น
เลิศกว่าเพื่อน
แต่ยังไม่หมดนะ เพราะฉันมีของแถมเป็นวิธีการคำนวณค่าไฟเองง่ายๆ ลองคำนวณได้ตามนี้เลย เนี่ยแค่เราเนี่ยปรับพฤติกรรมการใช้ไฟนิดหน่อยเนี่ยก็ช่วยประหยัดพลังงานได้ล่ะ นี่แหละคือสิ่งที่กฟผ.ขับเคลื่อนเพื่อให้คนไทยใช้ไฟอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพ
โอ้ กฟผสุดยอด จะเอาอ่ะกฟผ มิว
ปูมีขามากมาย แต่ทำไมหัวปูมันไม่มี